สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่อง อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่อง วิธีถอนเงินไม่ใช้บัตร ตู้ ATM สีเทารุ่นใหม่กรุงไทยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นี่เป็นตู้สีเทารุ่นใหม่ของกรุงไทยหน้าตาแบบนี้นะคะ ที่เป็นตู้สามารถยืนยันตัวตนได้ด้วยค่ะ ก็จะเป็นตู้สีเทาแบบนี้นั่นเอง คราวนี้วิธีการถอนเงินก็มีเพียงแค่ 2 ขั้นตอนค่ะ การถอนเงินไม่ใช้บัตรทุกธนาคารเหมือนกันหมดก็คือ 2 ขั้นตอนเท่านั้น ขั้นตอนแรก บางธนาคารก็จะเป็นการสร้างรหัสถอนเงิน บางธนาคารก็จะเป็นการสร้าง QR ถอนเงิน ก็แล้วแต่ว่าธนาคารไหนใช้วิธีการถอนเงินแบบไหน ถอนโดยใช้รหัสหรือว่าใช้ QR นั่นเองนะคะสำหรับกรุงไทยเป็นการถอนการใช้รหัสถอนเงินนั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะต้องสร้างรหัสถอนเงินก่อน และขั้นตอนที่ 2 ใช้รหัสถอนเงินที่ได้รับมาไปถอนเงินที่ตู้ ATM เท่านั้นเองค่ะ มีเพียงแค่ 2 ขั้นตอนเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่แอปkrungthai Next ค่ะ เพื่อไปสร้างรหัสถอนเงินกันก่อนนะคะ เข้ามาที่หน้านี้ให้เราเลือกที่ถอนเงินไม่ใช้บัตรค่ะ จากนั้นเขาจะให้ใส่รหัสพิน 6 หลักของแอปkrungthai Next นะคะ เราก็ใส่รหัสพินของkrungthai Next ให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็จะมาที่หน้านี้ถอนเงินไม่ใช้บัตรจากบัญชีธนาคารนี้ดูซิว่าเราจะถอนจำนวนเท่าไหร่ จะถอนจำนวนที่เขามีไว้ให้แล้วเรียบร้อยตรงนี้ก็ได้ หรือจะไม่ใช้ยอดตรงนี้ค่ะ เราต้องการถอนด้วยจำนวนที่เราต้องการด้วยตนเองก็สามารถพิมพ์ลงไปในช่องนี้ได้ แต่เขามีเงื่อนไขเอาไว้ด้านล่างอ่านดูสักนิดหนึ่งนะคะ บอกเอาไว้ว่าวงเงินสูงสุดไม่เกิน 20,000 บาทต่อรายการ และไม่เกิน 100,000 บาทต่อวัน ต้องระบุเป็นจำนวนเต็มร้อยเท่านั้นนะคะ นั่นแปลว่าเราจะถอน 50 บาท 70 บาทแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นหลักร้อยนะจำนวนเต็มร้อยนะคะ ฝ้ายจะถอน 300 ค่ะ ฝ้ายก็ต้องใช้วิธีการพิมพ์ลงไปในช่องนี้เลยเห็นไหมคะ 300 จากนั้นก็กดเรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะมาที่หน้านี้ก็ให้เรากดที่ถัดไปนะคะ ด้านล่าง ตรงนี้ได้เลย กดถัดไปได้เลยค่ะ เรียบร้อยละ นี่คือรหัสถอนเงิน 6 หลักที่เราสร้างมา และรหัส 6 หลักตรงนี้จะมีเวลาเพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะ จะมีนาทีเวลานับถอยหลังให้นะคะ ไม่ค่อยจะบีบหัวใจเท่าไหร่เลย <laughs> นับถอยหลังให้ 15 นาทีนะคะ เราก็จะค้างหน้าจอมือถือเอาไว้ที่หน้านี้ค่ะ ยังไม่ต้องกดเสร็จสิ้นใดๆทั้งสิ้นนะ ก็ไม่ต้องกดนะคะ ก็ค้างเอาไว้แค่นี้แหละ จำตัวเลข 6 หลักนี้เอาไว้เพื่อไปใช้ถอนเงินที่ตู้ ATM ค่ะ 760959 จำไม่ได้ก็ค้างเอาไว้หน้าจอนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูได้อีกทีหนึ่งนะ จากนั้นให้เราไปที่ตู้ ATM สีเทาตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็เลือกเมนูนี้เลยค่ะ ฝากถอนเงินไม่ใช้บัตร กดตรงนี้เลย เห็นไหมคะ เขาบอกว่าแตะเพื่อทำธุรกรรม แล้วก็แตะไปตรงนี้เลย แล้วก็จะมาหน้าที่ให้เราเลือกอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าถอนเงินไม่ใช้บัตร วงเล็บเอาไว้ว่าใช้รหัสรับเงิน เราก็เลือกตรงนี้ค่ะ แตะลงไปเลยนะคะ จากนั้นเขาให้ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือค่ะ กดเบอร์โทรจากตรงนี้ได้เลย จากตัวเลขตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเบอร์โทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วเรียบร้อยเห็นไหมคะ ตรงนี้นะ เขาก็จะให้เรากดตกลง เราก็กดตกลงไปนี่ค่ะ กดตกลงไปเลยนะคะ จากนั้นเขาจะให้เราใส่รหัสถอนเงิน เราก็ใส่รหัสถอนเงินลงไปค่ะ 6 หลักที่ได้มาเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็กดตกลงตรงนี้นะคะ ใส่รหัสถอนเงินเรียบร้อยแล้วกดตกลงไปนะ จากนั้นเขาก็จะมาที่หน้าให้เรายืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เขาบอกไว้ว่า โปรดยืนยันการทำรายการของท่าน เห็นไหมคะ เมื่อเราเช็คดูแล้วว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราถูกต้อง จำนวนเงินที่เราต้องการถอนถูกต้อง เราก็กดตกลงไปค่ะ แล้วก็โปรดหยิบเงินในช่องรับเงิน เห็นไหมคะ ก็รอรับเงิน สักพักหนึ่งเงินก็ออกมาแล้วเรียบร้อย เราก็หยิบเงินไปเรียบร้อยค่ะ เท่านี้เอง เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมค่ะ ใครที่ไม่ได้พกบัตร ATM หรือไม่มีบัตร ATM ก็สามารถถอนเงินไม่ใช้บัตรได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้ ATM แบบไหนก็สามารถถอนได้ทุกแบบ แต่ว่าคลิปนี้ฝ้ายทำให้ดูเป็นตู้ ATM สีเทารุ่นใหม่ของกรุงไทย ที่เป็นตู้สามารถยืนยันตัวตนได้นั่นเองนะคะ ก็สามารถถอนเงินไม่ใช้บัตรได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ